สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้นะคะแค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำมะขามค่ะทำเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เอาไว้ทำอาหารหรือใส่ส้มตำนะคะ ได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ อีกหนึ่งวิธีถนอมอาหารของเรานะคะ เพื่อเก็บไว้ทานได้นานๆค่ะ วิธีทำนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำมะขามที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มะขามเปียกนะคะ วิธีเลือกนะคะ ให้เพื่อนๆดูที่สีเขานะคะ ให้สีเขาสดนะคะ ออกส้มๆ แดงๆ เหลืองๆ อย่างนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ อย่าให้ออกสีดำนะคะ เพราะถ้ามะขามมีสีดำนะคะ แสดงว่ามะขามอันนั้นเก่าแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แค่เลยจะใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ หมั่นใช้ทัพพีคนนะคะเพื่อนๆ ต้มจนกว่าเนื้อมะขามของเราจะยุ่ยหลุดออกจากลกเข้าเลยนะคะ เมื่อต้มไปเรื่อยๆนะคะ พอเนื้อเขาเริ่มออกนะคะเพื่อนๆ น้ำเขาจะข้นขึ้นนะคะ ถ้าน้ำยังข้นไปนะคะ ให้เพื่อนๆเติมน้ำเปล่าได้ค่ะ เติมน้ำเปล่าใส่ลงไปทีละนิดนะคะ ค่อยๆคนดูค่ะ ให้ข้นขนาดนี้นะคะ ขนาดของแค่เลก็กำลังพอดีค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเขายุ่ยออกหมดเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็นำตะแกรงนะคะ มากรองแบบนี้เลยค่ะ ใช้เป็นตะแกรงตาถี่นะคะเพื่อนๆ กรองกากมะขามและลกมะขามนะคะเพื่อนๆ ใช้ทัพพีบี้ๆนะคะ เพื่อให้เนื้อเขาหลุดด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครจะใช้เป็นมือขยำก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้มือขยำนะคะ ก็ตั้งให้เย็นก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใช้ทัพพีบี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อเขาออกให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำมะขามนะคะ ทำเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ได้เป็นเดือนเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้ใส่กับข้าวที่เราต้องปรุงด้วยน้ำมะขามนะคะ แล้วก็ส้มตำค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ